สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวชีวิตดี วันนี้เราจะพาไปเปลี่ยนแนวไปทานอาหารจีนกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ร้านที่เราจะพาไปตั้งอยู่แถวถนนพระรามสามค่ะ ชื่อร้านว่า Chef Pom Chinese Cuisine by TODD ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารจีนแนวร่วมสมัย ในแบบอาหารจีนสไตล์กวางตุ้ง เสฉวน เซี่ยงไฮ้ และก็ฮ่องกงค่ะ แล้วแต่ว่าเชฟมีความเห็นว่าเมนูไหนของที่ไหนจะโดดเด่น ซึ่งแต่ละเมนูออกแบบโดย chef pom เชฟกระทะเหล็ก สุดยอดเชฟอาหารจีนชื่อดังของเมืองไทยค่ะ ที่ร้านนี้นะคะเขาจะมีเมนูเป็นแบบทั้ง à la carte และเซตเมนูค่ะ สำหรับวันนี้เราเลือกทานเป็นแบบเมนู à la carte กันค่ะ และสิ่งแรกที่ทางร้านนำมาเสิร์ฟให้เรานะคะ จะเป็นตัวเครื่องเคียง จะมีลักษณะคล้ายๆกับยำผักกาดดองค่ะ ซึ่งตัวนี้อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เมนูแรกที่เราอยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะ คือเมนูหมูกรอบค่ะ ซึ่งปกติแล้วเป็นคนไม่ค่อยชอบทานหมูกรอบเท่าไหร่ แต่ก็ยังรู้สึกว่าอร่อยมากๆ แนะนำว่าถ้าใครมาร้านนี้นะคะ จะต้องสั่งเลยค่ะ แต่ควรจะจองล่วงหน้ามาก่อนนิดนึงนะคะ เพราะอาจจะหมดได้ค่ะ เมนูนี้นะคะมีชื่อว่าเท่าฐานค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเผือกทอดสอดไส้ฟัวกรา ตัวแป้งกรอบร่วนเบาละมุนลิ้นอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวหลอดห้ามพลาดกับเมนูนี้เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดหมึกดำไส้กุ้งกรอบ แป้งนุ่มๆกับกุ้งกรอบๆ ราดด้วยน้ำซอสหวานเค็มกำลังดี อร่อยลงตัวเข้ากันมากๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเผือกทอดไส้ไหลค่ะ ด้านในเนี่ยก็จะสอดไส้ด้วยไข่เค็มลาวานะคะ แต่ด้านนอกนี่ก็คือกรอบๆอร่อย เมนูนี้นะคะเป็นเมนูกล่องปริศนาค่ะ ที่เชฟเนี่ยเขาเสิร์ฟมาเป็นในลักษณะติ่มซำห้าอย่างในกล่องไม้นะคะ พอเราเปิดออกมาเนี่ยว้าวมากๆเลยกับรูปแบบของติ่มซำที่สวย และก็คาดเดาไม่ได้เลยค่ะว่าแต่ละคำรสชาติเป็นยังไง แต่มีคำหนึ่งที่จำได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือตัวติ่มซำที่จะเป็นรสของทรัฟเฟิลอยู่ด้านใน อร่อยแล้วก็ตราตรึงไม่ลืมเลยค่ะ มาทานอาหารจีนทั้งทีจะไม่สั่งเมนูหูฉลามเป็นไปได้ยังไง วันนี้เราเลยเลือกสั่งเมนูหูฉลามถึงสองแบบด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นตัวหูฉลามน้ำแดง และอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นหูฉลามน้ำข้นแบบแต้จิ๋วดั้งเดิม ที่เรายังไม่เคยทานที่ไหนเลยค่ะ ร้านของ chef pom นะคะ เขาขึ้นชื่อเรื่องน้ำซุป หูฉลามหม้อนี้ก็เลยมีรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อม เหมือนผ่านการเคี่ยวมานานหลายชั่วโมง อีกหนึ่งเมนูที่เรามักจะสั่งกันเวลาเรามาทานอาหารจีนในโอกาสพิเศษพิเศษนั่นก็คือเมนูเป็ดปักกิ่งนะคะ ความพิเศษของร้านนี้นะคะ คือเขาจะมีตัวผักดองที่เป็นแตงกวาและแครอทมาให้ทานคู่กันด้วย ตัดเลี่ยนได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวแป้งนะคะ เขาอบมาร้อนๆนุ่มๆ เมื่อทานทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับเนื้อเป็ดนะคะ เราก็สามารถเลือกที่จะทำเมนูอื่นๆได้หลากหลายค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราเลือกที่จะทำเป็นเมนูเนื้อเป็ดทอดกระเทียมค่ะ ปิดท้ายกันด้วยเมนูบะหมี่ผัดซอส เอ็กซ์ โอ Seafood นะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะใช้ตัวหมี่กรอบกับหมี่ธรรมดามาผัดผสมเข้าด้วยกัน กับซอส เอ็กซ์ โอ สูตรพิเศษของทางร้านพร้อมกับเครื่องซีฟู้ดแน่นๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ หลังจากเราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ทางร้านเขาได้เสิร์ฟตัวเครปมะม่วงเย็นมาให้เราทานก่อนกลับกันด้วยค่ะ ต้องบอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นหนึ่งในร้านอาหารจีนที่เรามาทานแล้วประทับใจมากๆเลยค่ะ จุดเด่นที่สังเกตได้เลยนะคะ ก็คืออาหารหน้าตาสวยงามทันสมัย ถ่ายรูปสวย ตรงปกทุกเมนูเลยค่ะ และที่สำคัญรสชาติอาหารดี แต่ยังไม่ทิ้งความเป็นอาหารจีนแบบดั้งเดิมไป เพื่อนๆที่อยากทานอาหารจีนแต่ไม่รู้จะไปทานร้านไหนดี เราแนะนำเป็นร้านนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะพาไปทานที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย